สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ เป็นวันปิยมหาราช เป็นวันหยุดราชการของประเทศของเรา หยุดเพื่อที่จะระลึกถึงวันที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ได้เสด็จสวรรคต การเสด็จสวรรคตของท่านก็เป็นที่เศร้าโศกเสียใจของประชาชนในสมัยนั้น และก็ เราก็จะได้เห็นถึง วิสัยทัศน์ของพระองค์ท่าน เห็นถึง สิ่งที่ท่านได้ ก่อให้เกิดคุณูประโยชน์แก่ประชาชนชาวไทย วิสัยทัศน์ของท่านในสมัยนั้น ท่านเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อนำความเจริญรุ่งเรือง นำแบบอย่างของความเจริญรุ่งเรืองมา ใช้ในประเทศของเรา นำแบบฉบับที่ดีมาก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในประเทศไทย นะครับ การเลิกทาสก็สิ้นสุดลง ไฟฟ้าน้ำประปา โทรศัพท์ รถไฟก็ ต้นกำเนิดมาจากรัชกาลที่ห้า เพื่อให้ประชาชนอยู่กันอย่างมีความสุข อยู่กันอย่างสะดวกสบาย แล้วก็ล่วงเลยมาถึงเราทุกคน เวลานี้เราทุกคนก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง เราก็ต้องมีวิสัยทัศน์ที่จะร่วมด้วยช่วยกัน สร้างคุณูประโยชน์ให้กับประเทศของเราเอง การสร้างคุณูประโยชน์ให้กับประเทศของเราเอง ก็เริ่มจากความมีระเบียบวินัยในตนเอง เริ่มจากความซื่อสัตย์สุจริต เริ่มจากการ พูดแต่ความจริง ไม่โกหกหลอกลวงผู้อื่น ดำเนินชีวิตอยู่ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมแห่งความดีงาม ทำงานของตนเองด้วยความเสียสละและตั้งใจ ยินดีรับใช้ทุกคน ประเทศของเราก็จะเจริญรุ่งเรืองต่อไป และเราต้องมาร่วมกันต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ต่อต้านการคดโกงกัน ต่อต้านสิ่งที่ก่อให้เกิดความมอมเมาแก่ประชาชน ความประชาชนเกิดความเสียหายมากมายในเวลานี้ พยายามที่จะต่อต้าน พยายามที่จะ เป็นกระบอกเสียงให้กับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการถูกคดโกง จากการต้องใช้ เล่ห์กล ในการออกอุบายให้ประชาชนหลงไปในเส้นทางที่ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับ ก็ต้องมาร่วมด้วยช่วยกัน เป็นแรงหนึ่ง เป็นกระบอกเสียงหนึ่ง เมื่อรวมกันประเทศของเราก็จะได้ขจัดคนชั่วให้ค่อยๆออกไป นะครับ เมื่อเช้าผมก็ดูข่าว ที่ ตำรวจนะครับจับข้าราชการที่ ทุจริตคอร์รัปชันเรียกรับผลประโยชน์จาก เกี่ยวเนื่องกับการสร้างหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง ในประเทศในขอโทษครับในจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ถูกจับเป็นที่เรียบร้อยตามพยานหลักฐานอย่างชัดเจนนะครับ ชีวิตของเราถ้าเรากระทำแต่ความดีก็ไม่ต้องกลัวใคร องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ยิ่งส่งเสริมเรา ไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคใดเหมือนกับนักบุญเปาโลในวันนี้ที่ท่านเขียนถึงชาวเมืองเอเฟซัสในบทที่สามข้อสองถึงข้อสิบสองนะครับ นักบุญเปาโลเปิดเผยตนเองให้กับชาวเอเฟซัสได้รู้ว่าท่านเป็นผู้รับใช้ข่าวดี ได้อย่างไรนะครับท่านเป็นผู้รับใช้ข่าวดีได้อย่างไร ข่าวดีนี้คือข่าวดีขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าความเป็นพระเจ้าแท้และมนุษย์แท้ขององค์พระเยซูเจ้า ข่าวดีแห่งการถูกรับทรมาน สิ้นพระชนและกลับคืนพระชนมชีพขององค์พระเยซูเจ้าข่าวดีถึงความรักที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคนยินดีให้อภัยมนุษย์ทุกคน นี่คือสิ่งที่นักบุญเปาโล บอกกับชาวเมืองเอเฟซัสว่า ท่านเป็นผู้รับใช้ข่าวดีเหล่านี้ทั้งหมด เมื่อท่านได้บอกให้กับชาวเมืองเอเฟซัสได้เรียนรู้ชาวเมืองจึงรู้ที่มาที่ไปของนักบุญเปาโลว่าท่านมาอย่างไรและท่านกำลังทำอะไรและจะไปไหนต่อ เมื่อบุคคลมีความชัดเจนในตนเองว่าตนเองมาจากไหนตนเองกำลังทำอะไรและตนเองจะไปไหน เป้าหมายก็สามารถที่จะ ชัดเจนไปด้วยเช่นเดียวกันแต่ไม่รู้ว่าถ้าบุคคลไม่รู้ว่าตนเองกำลังทำอะไร ไปไหนก็ไม่รู้ บางคนอาจจะบอกว่าสวรรค์มีจริงหรือไม่ก็ยังไม่รู้เมื่อ เป้าหมายไม่ชัดเจนยังสงสัยยังลังเลอยู่ ชีวิตก็ไม่สามารถเข้มงวดกับตนเองได้ไม่สามารถที่จะเตือนสติตนเองได้ในการดำเนินชีวิตเพราะว่าเวลานี้โลกของเราประเทศของเราก็แปรเปลี่ยนไป คนไม่มีศาสนาก็มากขึ้นคนไม่เชื่อในชีวิตหลังความตายก็มากขึ้นจึงใช้ชีวิตอย่าง ใช้ความสุขนิยมในโลกนี้เพื่อสนองความสุขของตนเอง ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหาย มากมายเป็นต้นสำหรับ คดี The Icon ที่เกิดขึ้นเวลานี้ก็จะได้เห็นแล้วว่า กลุ่มบุคคลพยายามที่จะรวมหัวกันรวมหัวกันแล้วแล้วก็หลอกประชาชนผู้หลงผิดเพื่อสนองความสุขให้กับตนเองและให้กับพวกพ้อง นะครับท่านก็จะได้เห็นตามข่าว ไม้แขวนเสื้ออันละห้าหมื่น นอนโรงแรมคืนละห้าแสน ถ้าเป็นคนปกติ ก็คงจะไม่ดำเนินการเช่นนี้และเงินที่ได้มาก็ไม่ใช่เงินของตนเองเลยแม้แต่น้อยเป็นเงินของผู้ยากไร้ที่ต้องไปหยิบไปยืมเพื่อที่จะได้ลืมตาอ้าปากได้ในสังคมและที่สุดก็ถูกหลอกลวง นะครับที่มาที่ไปของตนเองจำเป็นต้องชัดเจนนะครับ เราเองคริสตชนก็ต้องรู้ที่มาที่ไปของเราเช่นเดียวกันเหมือนกับวันนี้ที่นักบุญเปาโลได้บอกให้กับชาวเมืองเอเฟซัสได้รู้คริสตชนจึงจำเป็นต้องรู้ว่าตนเองมาจากไหน และจะไปไหน ต้องชัดนะครับ ทุกท่านก็มีคำตอบแล้วผมก็มีคำตอบแล้วเราทุกคนมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ได้ทรงเลือก เรามาเป็นคริสตชน เราจะไปไหนดำเนินชีวิต ทุกๆเวลานาทีเพื่อจะได้กลับไปหาพระองค์บ้านแท้ นิรันดรคือเมืองสวรรค์ เรารู้ว่าเรามีชีวิตหลังความตายโลกนี้เป็นเพียงโลกชั่วคราว มีเพียงโลกนี้เท่านั้นที่จะเป็นบทพิสูจน์ว่าเราเป็นทองแท้หรือของปลอม เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเรามาจากไหนเรากำลังจะไปไหนชีวิตเราชัดเจนแล้ว ก็โดยอาศัยความเชื่อของเรา เราจึงกล้าที่จะเข้าไปเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า กล้าที่จะยืดอก ยืดตัวตรงกล้าที่จะภูมิใจในคุณค่าและศักดิ์ศรีของตนเองเพื่อแต่ละย่างก้าวของชีวิต พร้อมที่จะเดินเข้าไปเข้าเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนกับที่นักบุญเปาโลได้เขียนไว้ในวันนี้ เข้ากล้าที่จะเข้าไปเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าได้อย่างมั่นใจ โดยไม่มีข้อสงสัยใดๆในองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อตนเองชัดเจนว่าตนเองมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้ากำลังจะไปหาองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงไม่มีข้อสงสัยใดๆในองค์พระผู้เป็นเจ้า ตนเองรู้แน่ชัดอยู่อย่างเต็มเปี่ยมในหัวอกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระผู้ทรงสร้างสรรพสิ่ง พระผู้ทรงกระทำให้ เกิดทุกสรรพสิ่ง สมบูรณ์ครบครันในพระคริสต์เยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า และเป็นรูปธรรมในพระศาสนาจักร นี่คือนักบุญเปาโลได้เขียนจดหมายถึงชาวเอเฟซัส และเราเองก็ได้เข้าใจชีวิตของตนเองชัดเจนเช่นเดียวกับท่าน พระศาสนาจักรจึงคือ ผู้รับใช้ข่าวดีขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราทุกคน ที่อยู่ในพระศาสนาจักรจึงคือผู้รับใช้ข่าวดีขององค์พระผู้เป็นเจ้า จึงจำเป็นจะต้องเป็นพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนเมื่อวานนี้ที่นักบุญเปาโลได้บอกกับชาวเมืองเอเฟซัสและวันนี้การเป็นผู้รับใช้ข่าวดีขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ ต้องมีสตินะครับ มีสตินี่คือในพระวสารของนักบุญลูกาที่องค์พระเยซูเจ้าได้ทรงตรัสกับบรรดาศิษย์ของพระองค์ การเป็นผู้รับใช้ข่าวดีบรรดาศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้าก็เป็นผู้รับใช้ข่าวดีจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร ต้องมีสติไม่ปล่อยตัวปล่อยใจ ปล่อยตัวไม่ได้ปล่อยใจไม่ได้ไปกับความสุขนิยมความสุขฝ่ายโลกไม่ได้เลยต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา จะคิดจะแวบจะกระทำสิ่งที่สนองความสุขให้กับตนเองและเป็นเรื่องเสียหายก็ต้องหยุด ต้องกล้าที่จะปฏิเสธกล้าที่จะหยุดแล้วไม่ลงมือกระทำ คุณสมบัติที่สองนะครับคุณสมบัติที่หนึ่งก็คือมีสติคุณสมบัติที่สองต้องซื่อสัตย์และรอบคอบนะครับ ต้องซื่อสัตย์และรอบคอบผู้จัดการที่เจ้านายไว้ใจจะต้องมีคุณสมบัติที่ต้องซื่อสัตย์และรอบคอบผู้รับใช้ข่าวดีขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงจำเป็นจะต้องซื่อสัตย์และรอบคอบความซื่อสัตย์และรอบคอบนี้คืออะไร คือการยินดีให้ความช่วยเหลือ การยินดีที่จะผดุงไว้ซึ่งความยุติธรรม ความยินดีที่จะอยู่กับทุกคนอย่างสันติสร้างองค์กรสร้างชุมชนสร้างพระศาสนาจักรให้อยู่กันอย่างสันติ ให้ทุกคนมีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือความซื่อสัตย์และรอบคอบเสียงหนึ่งแห่งความซื่อสัตย์ยินดีช่วยเหลือยุติธรรม สันติ มีความหวัง รวมกันหลายๆเสียงพระศาสนาจักรทั้งครบขององค์พระผู้เป็นเจ้า เอกลักษณ์ของแต่ละบุคคลก็คือยินดีช่วยเหลือยุติธรรมอยู่อย่างสันติและก็มีความหวัง สร้างความหวังให้กับตนเองสร้างความหวังให้กับทุกๆคนนะครับ ดังนั้น ถ้า ตนเอง กระทำได้ เจ้านาย เมื่อกลับมาแล้วนะครับ เมื่อเรียกตรวจสอบทรัพย์สินเมื่อเรียก ให้มาพบให้มาคุยว่าได้ทำอะไรไปบ้าง ก็สามารถที่จะกล้าเข้ามาก้มกราบองค์พระผู้เป็นเจ้า ลูกได้กระทำแล้ว แต่ผู้ที่รู้แล้วไม่กระทำเกิดอะไรขึ้น บทลงโทษสำหรับวันนี้ที่องค์พระเยซูเจ้าได้ทรงตรัสไว้กับบรรดาศิษย์ของพระองค์ ผู้ที่รู้มาก รู้ทุกอย่าง ในพระศาสนาจักรรู้บทบัญญัติธรรมบัญญัติรู้บทบาทหน้าที่ รู้ มีความรู้ทุกเรื่อง รู้มาก แต่ไม่ประพฤติปฏิบัติก็ถูกลงโทษมาก ผู้ที่รู้แล้วก็พยายาม รู้มากใช้อำนาจที่ตนเองมีอยู่แสวงหาความสุขใส่ตัวเอง ก็จะถูกลงโทษมาก แต่ผู้ที่รู้น้อย ก็จะถูกลงโทษน้อย ไม่ผู้ที่รู้น้อยก็จะถูกลงโทษน้อย แต่ก็ถูกลงโทษผู้ที่รู้น้อยเป็นอย่างไร ผู้ที่รู้น้อยเมื่อรู้แม้เพียงสองข้อต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าสุดจิตสุดใจ สุดสติปัญญาสุดกำลังสุดความสามารถและต้องรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง หรือรู้เพียงพระบัญญัติสิบประการ แต่ไม่พยายามที่จะ พัฒนาชีวิตจิตของตนเอง ก็ถูกลงโทษเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นการเป็นผู้จัดการที่ดีคือต้องซื่อสัตย์และรอบคอบ จะได้รับรางวัลในสวงสวรรค์เพราะเราทุกคนรู้แล้วว่า เรามีชีวิตหลังความตาย นะครับ ถ้า เราไม่รู้จักพัฒนาชีวิตจิตของตนเองก็จะเกิดความเสียหายได้นะครับ ก็จะถูกลงโทษเช่นเดียวกัน ส่วนวันนี้เราระลึกถึงนักบุญยอนแห่งกาปิสตาโนนะครับพระสงฆ์นะครับท่านมีบุคลิกลักษณะอย่างไรบ้าง ท่านมี พยายามพดุงพดุงไว้ซึ่งความสามัคคีในหลักคำสอน หลักคำสอนมีอยู่หนึ่งเดียว ต้อง พยายามหาวิธีการ ให้น้ำใจอิสระ ของแต่ละบุคคล รวมเป็นหนึ่งเดียวกันในหลักคำสอนหนึ่งเดียวกัน จะแตกแยกในหลักคำสอนไม่ได้ท่านพยายามให้เกิดความสามัคคีในหลักคำสอนที่จะออกมาเป็นแนวปฏิบัติ มิใช่ว่า คนหนึ่งก็คิดว่าหลักคำสอนหนึ่งเดียวนี้ แยกไปแยกไปแยกไป ก็จะก่อให้เกิด ความเสื่อมเสียก่อให้เกิดปัญหากับหลักคำสอนได้ นะครับ ท่านมีบุคลิกลักษณะ ให้เกิดความสามัคคีในหลักคำสอนแล้วท่านส่งเสริมการศึกษา นี่แหละครับคือหัวใจที่จะพัฒนามนุษยชาติ ให้รู้คิดรู้พูดรู้ทำรู้ปฏิเสธได้ก็มาจากการศึกษา การศึกษาจึงเป็นความจำเป็นและสำคัญที่สุดของมนุษยชาติต้องรู้ต้องมีทักษะในการคิดการพูดการกระทำการกล้าที่จะทำกล้าที่จะปฏิเสธการส่งเสริมการศึกษาก็ต้องส่งเสริมให้ถูกทางให้ถูกวิธีไม่ใช่ ท่องจำบทเรียนอย่างเดียว ต้องพัฒนาทักษะ ของบุคคล นะครับทักษะที่ ในยุคต่อไปก็คือทักษะของการปรับตัว อารมณ์สังคมแล้วทักษะของการปรับตัวให้เข้าสู่ยุคที่ทุกอย่าง มันใกล้ชิดกันหมดเลยในสถานการณ์ของโลก สถานการณ์ของสันติภาพและสงคราม มันเชื่อมโยงกันหมด ถ้าโลกจะต้องเกิดสงคราม ขีปนาวุธเพียงลูกเดียวก็สามารถทำลายล้างโลกได้ครึ่งโลกไปแล้ว จึงเชื่อมโยงกัน จึงส่งเสริมการศึกษาเพื่อ ให้บุคคลได้ปรับตัวได้ในสถานการณ์ของโลกในปัจจุบันนี้ด้วย การพยายามสร้างสันติ ให้เกิดขึ้นตั้งแต่เด็กๆ สร้างความซื่อสัตย์ให้กับเด็กๆตั้งแต่ต้นทาง ไม่ลอกการบ้านเพื่อนไม่ลอกข้อสอบ ไม่พูดโกหก นี่คือสิ่งที่เป็นทักษะแรก ที่จะสั่งสมความซื่อสัตย์ให้กับเด็กๆก็ต้องพยายามหา ทักษะหากิจกรรมเพื่อส่งเสริมความซื่อสัตย์เหล่านี้ให้เกิดขึ้นตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าเวลานี้ ผู้ใหญ่หลากหลายรูปแบบ ที่ส่งผลมาจากการศึกษาในสมัยก่อน ส่งผลมาจากการอบรมเลี้ยงดูที่ก่อให้เกิดปัญหากับประเทศชาติในความไม่ซื่อสัตย์สุจริต โกงกินคอร์รัปชันเกิดขึ้นได้ เพราะเขาถูกสั่งสมมาตั้งแต่เด็กๆ คุณครูจึงจำเป็นต้องเข้มงวดกวดขันเกี่ยวกับคุณธรรมเรื่องของความซื่อสัตย์ ท่านส่งเสริมการศึกษาแล้ว จากนั้นท่านก็ ด้วย บุคลิกภาพของท่านที่เป็นหัวก้าวหน้า ท่านถูกจับติดคุก และท่านเองก็ได้รับ แรงบันดาลใจ ได้รับ ความรักจากองค์พระผู้เป็นเจ้าในคุก เมื่อท่านออกจากคุกมา ท่านก็ได้รับศีลบวช เป็นพระสงฆ์นะครับ ท่านได้รับศีลบวชเป็นพระสงฆ์ ในปีคศหนึ่งสี่ห้าหนึ่ง ท่านถูกส่งไปประเทศออสเตรีย แล้วก็ ท่านมุ่งเน้นให้ภราดาฟรานซิสกันที่นั่นเคร่งครัดในระเบียบวินัย เพราะเวลานั้น ระเบียบวินัยของคณะฟรานซิสกันใช้แนวคิดแบบเสรีนิยมมากขึ้น ก็จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียสำหรับ จิตวิญญาณของภราดาคณะฟรานซิสกันได้ ที่สุดท่านก็ เสียชีวิตด้วยโรคระบาด หลังจากที่ท่านออกไปร่วมรบ กับพระศาสนาจักรเกี่ยวเนื่องกับสงครามครูเสด ชีวิตของบุคคลบุคคลหนึ่ง เมื่อได้เรียนรู้ว่าตนเองมาจากไหน ตนเองกำลังจะไปไหน ดังเช่นนักบุญยอน นักบุญยอนขอโทษครับ นักบุญยอนแห่งกาปิสตาโนพระสงฆ์ ท่านตะลุยเดินหน้าอย่างเต็มที่ไม่ยอมเสียเวลา ไม่ยอมหันหลังแล้ว เดินที่จะมุ่ง พัฒนาพระศาสนาจักรให้เจริญรุ่งเรือง ทั้งในด้านความสามัคคีในหลักคำสอน และในด้านการส่งเสริมการศึกษา และในระเบียบวินัยที่เคร่งครัดของคณะฟรานซิสกัน ชีวิตก็เป็นเช่นนี้นะครับ เมื่อเราได้รู้ว่าเรามาจากไหน เรากำลังจะไปไหน เข้มงวดกับตนเองนะครับ แต่ เข้มงวดกับตนเอง แต่เป็นเพื่อนกับทุกๆคนนะครับ เหมือนที่พระสังฆราชซิลวิโอสิริพงษ์จรัสศรีท่านจำได้สมัยท่านเป็นสามเณรถึง คำพูดที่คุณพ่อ ท่านหนึ่งได้บอกกับท่าน เข้มงวดกับตนเอง แต่ เป็นเพื่อนกับทุกๆคนนะครับ ก็ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกๆท่าน และเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ